สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการไปเที่ยวคาเฟ่เครื่องบินที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครกันนะคะ ที่นี่เป็นทั้งรีสอร์ทแล้วก็มีคาเฟ่ด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นตัวรีสอร์ทที่เราเดินผ่านนะคะ เรากำลังจะเดินผ่านไปยังตัวคาเฟ่เครื่องบินค่ะ วันนี้เรามาด้วยกันทั้งหมด 10 คนค่ะ ผู้ใหญ่ 5 คนเด็ก 5 คน ออกเดินทางจากบ้านประมาณเที่ยงครึ่ง แล้วก็มาถึงที่นี่ประมาณบ่ายโมงนิดๆค่ะ ดิฉันจอดรถด้านหน้า ส่วนน้องชายจอดรถด้านหลังค่ะ วันนี้เรามากัน 2 คัน พอเข้ามาถึงด้านหน้าก็จะเจอกับสถานที่ที่เขาตกแต่งเตรียมเอาไว้ให้เราถ่ายรูปค่ะ ก็จะมีต้นหญ้าสีม่วงที่ทุกคนชอบมายืนถ่ายรูปกันมากเลยค่ะ แต่ของพวกเราเดี๋ยวขากลับค่อยแวะถ่ายก็แล้วกันค่ะ เพราะว่านัดกับน้องชายเอาไว้จอดรถคนละฝั่งเดี๋ยวเขาจะรอนาน ตอนนี้ลูกสาวก็เดินนำโด่งไปแล้วค่ะ เพราะว่าเขาอยากไปคาเฟ่มากๆ พอมาถึงเราก็จัดแจงซื้อบัตรทันทีค่ะ น้องสาวก็ไปซื้อบัตร บัตรผ่านเข้าคาเฟ่เฉยๆ100 บาทค่ะ ถ้าจะรวมเครื่องดื่มกับขนมด้วยก็เพิ่มอีก 100 บาท และถ้าใครจะเล่นรถด้วยก็เพิ่มอีก 100 บาท พอเดินเข้ามาถึงตัวคาเฟ่เครื่องบินก็มาเจอน้องชายกับน้องสะใภ้แล้วก็หลานๆนั่งรอพวกเราอยู่แล้วค่ะ วันที่พวกเรามามันเป็นวันที่ 1 มกราคมค่ะ เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่พอดี คนก็เลยเยอะมาก ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาเท่าที่มองๆดูแล้ว จะเป็นลักษณะกรุ๊ปครอบครัวค่ะ และตัวเครื่องบินที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ ก็คือเป้าหมายที่พวกเรามาในวันนี้ค่ะ จะมาเที่ยวคาเฟ่เครื่องบิน เนื่องจากวันที่พวกเราไปคนมันเยอะมากค่ะ จะยังไม่ได้ขึ้นเครื่องบินทันที พวกเราต้องนำบัตรที่ซื้อมาไปให้พนักงานเขาเขียนลำดับเลขที่เอาไว้ค่ะ แล้วเขาก็จะค่อยๆเรียกขึ้นไปตามลำดับเลขที่ที่เขาเขียนไว้ที่บัตรของเรา ตอนที่พวกเราไปถึงมันเป็นช่วงบ่ายพอดีค่ะ แดดก็เลยแรงมาก แต่สถานที่โดยรวมแล้วโอเคนะคะ ขนาดคนมาเยอะๆ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแออัดอะไร ในระหว่างที่นั่งรอคิวขึ้นคาเฟ่เครื่องบิน พวกเราก็นั่งเล่นชมบรรยากาศรอบๆรอกันไปพลางๆก่อนค่ะ ประมาณ1ชั่วโมงก็ได้ขึ้น พอขึ้นมาบนตัวคาเฟ่เครื่องบิน ข้างล่างคนว่าเยอะแล้ว ข้างบนคนเยอะกว่าค่ะ ขนาดเครื่องบินลำเมื่อเริ่มคนเต็มเลยค่ะ พอขึ้นมาเสร็จเราก็ต้องมาเข้าคิว เพื่อเลือกเครื่องดื่มแล้วก็ขนมนะคะ บัตร1ใบที่เราซื้อมาก็จะเลือกเครื่องดื่มได้1แก้ว แล้วก็ขนมได้1ชุดค่ะ ในระหว่างที่น้องๆกับหลานๆกำลังเข้าคิว รอเครื่องดื่มกับขนมอยู่นั้น ดิฉันก็มาเดินเพื่อที่จะหาที่นั่งไว้รอค่ะ แต่ไม่มีที่นั่งว่างเลย เดินกลับไปกลับมา2รอบ แต่โชคดีค่ะ หลังจากที่น้องๆซื้อของเสร็จ ก็มีที่นั่งว่างพอดีค่ะกว่าจะถึงคิวอาหารกับเครื่องดื่มหลานๆก็หิวกันหนักมาก เพราะว่ายังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นขนมที่เขาเอาไว้ขายนะคะ ไม่ใช่มีในเซ็ตที่เราซื้อบัตรขึ้นมา นี่ก็เป็นสภาพของคณะลูกทัวร์ของเราในวันนี้ค่ะ หลังจากที่รอขึ้นเครื่องบินจนหิวจัด หลังจากได้ที่นั่งตอนแรกเราได้ที่นั่งที่เดียวนะคะ ก็จะนั่งเบียดเบียดกันหน่อย นั่งกินไปสักพักนึง โต๊ะข้างๆเขาก็ลุกพอดีค่ะ พวกเราก็เลยได้ขยับขยาย ก็เข้าใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลคนก็จะเยอะเป็นธรรมดา เพราะว่ามันเป็นคาเฟ่ที่แปลกใหม่ ใครๆก็อยากจะพาญาติๆมา และนี่ก็เป็นบรรยากาศรวมๆบนคาเฟ่เครื่องบินค่ะ พวกเรานั่งไม่นานเท่าไหร่ค่ะ หลังจากที่ได้ขนมกับเครื่องดื่มก็นั่งทานกันสักพักนึง หลังจากที่ขนมหมด ก็พากันลุกไปถ่ายรูปเก็บบรรยากาศค่ะ ส่วนอันนี้เป็นภาพถ่ายมุมสูงจากบนคาเฟ่เครื่องบิน เอามาฝากเพื่อนๆทุกคนสวยไหมคะ